กินโสมยังไงให้มันได้คุณภาพ ระวังนะคะ อาจทำให้เส้นเลือดฝอยแตกได้นะคะ สวัสดีนะคะ กฤติยาภัสราวงศ์นะคะ วันนี้เรามาพบกับสรรพคุณสมุนไพรนะคะ วันนี้วันจะมาพูดถึงเรื่องสรรพคุณของโสม เราควรจะกินยังไงถึงได้เหมาะสมได้ฤทธิ์ทางยานะคะ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีต่อร่างกายเรานะคะ แล้วอายุของโสมมันต้องมีอายุเท่าไหร่ถึงจะมีฤทธิ์ทางยาที่เต็มร้อยนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ สมุนไพรโสมเนี่ยคนจะนิยมทานกันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าเรื่องกาแฟนะคะ แล้วก็เรื่อง อาหารเสริมต่างๆนะคะ ที่เขาเอามาผสมที่เขาเอามา บรรจุขายทำท้องตลาดนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมด แต่ทีนี้ เราจะมา กินโสมยังไงให้มันได้คุณภาพ นะคะ โสมเนี่ยมัน เป็นสมุนไพรที่ร้อน ถ้าเราอยู่ในประเทศหนาวประเทศ ที่ มีอากาศเย็น นะคะหมอทุกเพศทุกวัยนะคะที่กินแล้วมันจะ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น นะคะ มันจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น นะคะ เพราะโสมเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ ร้อนมากๆนะคะ คนที่เขาอยู่ในประเทศจีนประเทศอากาศหนาวเย็น เขากินอ่ะมันจะช่วยบำรุงร่างกายให้เขาอบอุ่นขึ้น แต่สำหรับพวกเราอยู่ในประเทศไทยอากาศร้อนจัดนะคะ ถ้าเรากินโสมเข้าไป ที่เราไม่ได้ทดสอบหรือระวังนะคะ ก็อาจถึงขั้นที่ทำให้เส้นเลือดฝอยแตกได้นะคะ เพราะว่ามันอย่างคนบางคนมันมาดองเหล้า ดองยานะคะ แล้วก็มาต้มกินสดๆก็มีนะคะ กรณีแบบนี้ คนที่มีอายุนะคะ คนที่มีโรคประจำตัว ก็ควรกินอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่า โสมเนี่ยมันจะขับร้อนในร่างกายออก นะคะ เพราะเราอยู่ในอากาศที่ร้อนอยู่แล้วนะคะ พอเราไปกินโสมเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเราร้อนขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ดีไม่ดีถ้าเรากินโสมโดยที่ไม่ระมัดระวัง โดยที่เราไม่เลือกกินนะคะ เราเห็นว่าสมุนไพรหรือว่า กาแฟตัวไหนที่ผสมโสมบางท่านอาจจะชอบกิน โสมนะคะ อาจจะชอบทานโสม เพราะเห็นเป็นแค่ โสมแค่นั้นอะก็ซื้อมาทานนะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่เขามีโรคประจำตัว เพราะว่าโสมเนี่ยอาจจะทำให้เป็นเส้นเลือดฝอยแตกได้ เพราะเส้นเลือดเราเนี่ย คนเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่เส้นเลือดใหญ่อย่างเดียว ถูกไหมคะ มันจะมีเส้นเลือดฝอยตามร่างกายเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายเราร้อนมากๆ เส้นเลือดฝอยเนี่ยค่ะ มันจะแตกได้นะคะ นี่คือขอให้ ระวังนิดนึงค่ะนะคะ เรื่องโสมนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงอายุของโสม ถ้าเรากินโสมที่อายุถึงนะคะฤทธิ์ทางยามันก็จะเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะได้สมุนไพรที่เป็นฤทธิ์ทางยาที่เต็มร้อยนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะโสมเนี่ยต้องมีอายุ 6 เดือนขึ้นไป นะคะ ต้องมีอายุ 6 เดือนขึ้นไป ถึงจะออกฤทธิ์ทางยา ที่ดีนะคะ แต่ทีนี้ โสมที่อายุ 6 เดือนขึ้นไป ที่เอามาคัดกรองมาเป็นยา หรือมาผสมกับกาแฟมาผสมกับ ตัวสมุนไพรต่างๆ ต้องมีแบบเข้าแลบนะคะ ต้องสกัด นะคะ สกัดกับอะไรนะคะ สกัด วันจะแนะนำนะคะ จะขอแนะนำว่าถ้าใครที่ชอบทานโสมนะคะ ขอแนะนำว่าต้องทานโสมที่ผสม นะผสมกับเห็ดหลินจือนะคะ ที่โดนกระบวนการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สกัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมกับเห็ดหลินจือนะคะ จะปลอดภัยมากที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ โสมกับเห็ดหลินจือเนี่ยพอมันโสมเนี่ยเป็นตัวที่ร้อน เห็ดหลินจือเป็นตัวที่เย็น พอมันมาผสมกันปุ๊บไม่ใช่แค่ผสมกันอย่างเดียว เพราะว่ามันต้องผ่านกระบวนการทดสอบ แล้วก็เข้าแลบนะคะ แล้วก็สกัด พอโสมกับเห็ดหลินจือเนี่ยมันอยู่ด้วยกันน่ะเย็นกับร้อนมันอยู่ด้วยกัน มันก็สกัดพร้อมกัน ทีนี้คนที่กินโสมที่ผสมเห็ดหลินจือเนี่ยคุณภาพมันค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ จะทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ อย่างคนผู้สูงอายุก็ทานได้สบายๆ เพราะว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมันไปสกัดความร้อนของโสม ออกไปบ้างแล้วคือเห็ดหลินจือกับโสมเนี่ยพอมันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็คือความ เย็นของเห็ดหลินจือเนี่ยมันจะ ไปตัด ความร้อนของโสมซึ่งเป็นสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมนะคะสูงส่งนะคะสมุนไพร2ตัวนี้ทำให้ฤทธิ์ทางยามันออกมาครบถ้วนเลยอยากให้พี่น้องได้ฟังได้ทาน โสมที่ถูกวิธีนะคะที่ถูกต้องนะคะโสมต้องมีอายุ6 เดือนขึ้นไปนะคะอย่าลืมนะคะ เพราะว่าถ้าเราจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยโสมมันมีเยอะมากมายไปหมดเราไม่รู้ว่าโสมเนี่ยมันอายุเท่าไหร่ นะคะแล้วโสมที่เขาเอามา ปรุงสำเร็จรูปเอามาผสมกับกาแฟเนี่ย มันสกัดหรือเปล่านะคะทำไม สังเกตไหมคะว่าบางที่บางครั้งเราซื้อโสมมากินนะ เราไม่ว่ากาแฟหรือไม่ว่าอะไร กลิ่นมันจะแรงมากวันก็อยากขอ แนะนำนะคะพี่น้องนะคะที่ชอบรับประทานโสมนะคะไม่ว่า ในผสมโสมเรื่องอะไรนะคะที่ทุกท่าน ชอบทานโสมนะคะอยากให้ดูนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าอยากให้ดีนะคะขอให้ ซื้อโสมที่ผสมเห็ดหลินจือมาทานดีกว่านะคะ เพราะว่ามันอย่างที่วันได้กล่าวได้บอก แล้วนะคะว่า โสมกับเห็ดหลินจือเนี่ยพอมันได้อยู่ด้วยกันสรรพคุณของเขาเนี่ยก็ได้เต็มร้อยนะคะ ถ้าใครที่ ต้องการรู้ข้อมูล เรื่องสมุนไพรต่างๆที่ไม่ทราบนะคะติดต่อวันมาได้เลยนะคะยินดีที่จะให้ความปรึกษา นะคะให้คำแนะนำก็เป็นห่วง สุขภาพของ ทุกๆท่านนะคะก็ขอให้ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ทดสอบเรื่องสมุนไพรที่เราทานอยู่ทุกวันนะคะก็ขอให้ทดสอบนิดนึงนะคะว่าที่มาที่ไปอายุการใช้งานอายุมันต้องอยู่ประมาณไหนถึงจะได้ผลนะคะมันอายุเท่าไหร่ มันถึงจะได้ฤทธิ์ทางยาออกมา ให้กับเราเต็มร้อยนะคะ ก็ตรงนี้ก็ขอฝากนะคะ วันนี้วันมาบอกพี่น้องเรื่องสรรพคุณของโสม เท่านี้ก่อนนะคะ ก็วันหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ